เติมที่ฮันช็อปไลน์ ถูกกว่าชัวร์ เติมที่ฮันช็อปเติมไวด้วยเติมที่ฮันช็อปไลน์ ทักไลน์เลย เติมที่ฮันช็อปไลน์ Let's go to her shop. Let's go to her shop. Let's go to her shop. ไม่ว่าจะว่าเวลสแนปฟรีไฟว่าโลอาโอ
Mission start!
พร้อมโจมตีแล้ว ลุย
แรงสังหารขั้นสุดยอด
Mission complete!
ทุกคนไม่เป็นอะไรใช่ไหม
เลิกแสร้งทำเป็นคนดีสักที ทุกครั้งที่ monster ก่อกวน คนต่างถิ่นจะมายุ่งด้วยตลอด
พวกนั้นคือทัพมอร์เดนมาโคไม่เหมือนพวกมันนะ
เด็กแบบเธอใครจะไปเชื่อ คนตามถิ่นตามสาเหมือนกันหมดไม่มียกเว้น
ถ้าให้ฉันพูดมีแต่ท่านซิดที่ทำดีต่อเมืองคัมเต้จริงๆ รีบกลับมาจากที่แสนไกล แถมยังออกเงินสร้างศูนย์หลบภัยที่ปลอดภัยให้ทุกคนอีก
มันแน่อยู่แล้ว ฉันก็ทำในสิ่งที่ควรทำ ทุกคนเกรงใจเกินไปแล้ว ฉันให้ทหารรับจ้างคูกิมารับทุกคนไปยังศูนย์หลบภัย อีเลีย มากับพวกเราเถอะนะ
ฉันจะไปทำไม ฉันได้มีอะไรต้องทำอีกเยอะ
ก็ถูกอะเวลาแค่7 วันพริบตาเดียวก็ผ่านไปแล้ว
แก รอก่อนเถอะ ฉันต้องหาหลักฐานช่วยพ่อออกมาให้ได้ ทำหน้าแบบนั้นทำไม จะบอกให้ฉันไม่ต้องโกรธอีกเหรอ
ยังจิกกัดได้อยู่นี่ยังรับมือไหวอยู่สินะ
มาโค ตอนนี้ฉันเริ่มเข้าใจความรู้สึกของพ่อแล้วล่ะ
อีเลีย
ตอนที่แม่จากไปอย่างกระทันหัน เพราะไม่ได้ทิ้งผู้สืบทอดผนึกเอาไว้ ความศรัทธาต่อตระกูลบาสเตตที่ปกป้องเมืองคัมเต้มานับพันๆปีก็ถูกทำลายลง แต่พ่อก็ยังไม่ยอมแพ้ เขาเป็นคนธรรมดาที่ไม่มีพลังพิเศษอะไร แต่ก็แบกรับอนาคตของเมืองคัมเต้เอาไว้ ครั้งนี้ถึงตาของฉันแล้ว
ดูท่าเธอจะพร้อมแล้วสินะ งั้นออกเดินทางกันเลย
Mission start! Thank you. Thank you. Thank
พร้อมโจมตีแล้ว ลุย มังซู ต้องอดอาหารแล้ว
แรงสังหารขั้นสุดยอด
Mission complete.
ฮูนใช่ไหม นายควรจะอยู่ที่ศูนย์หลบภัยไม่ใช่เหรอ
เธอเห็นฉันเป็นคนยังไงเนี่ยยังมีคนอื่นอยู่ข้างนอกอีกตั้งเยอะ ฉันจะต้องอยู่ที่นี่เพื่อนำทางให้คุกิ
สวัสดี ฉันมาจากหุบเขาใหญ่คุกิ
คุกิเหรอ นายก็คือทหารรับจ้างที่ซิดจ้างมาสินะ
ใช่ เอ๊ะ นายคือคนที่ขับไล่ตะขาบตัวนั้นเองเหรอ ดีใจที่ได้เจออีกครั้ง นายเจ๋งสุดๆไปเลย
<coughs> คุณคูกิเจ้าหัวทองนี่เป็นคนนอกเชื่อถือไม่ได้
เอ๊ะ ฉันก็เป็นคนนอกนะ
นายเป็นทหารรับจ้างของท่านซิดจะไปเหมือนกับเขาได้ยังไงกัน
เอาอีกแล้ว ไม่อยากฟังละ มาโคฉันนั่งไปก่อนนะ
พระเจ้า พี่หมา เห็นแล้วสินะ ที่นี่มีแมวน้อย
ไม่ต้องมาถามฉัน ฉันไม่มีอะไรจะพูดกับคนต่างถิ่น
หรือว่านายไม่อยากหาความจริงของเรื่องนี้กันล่ะ
หาความจริงเหรอ หรือว่านายกับสาวน้อยเมื่อกี้เป็นทีมแมวนักสืบในตำนานสุดเท่นั่น
หาไม่ใช่อย่างนั้นหรอก ฉันชื่อมาโค สาวน้อยเมื่อกี้ชื่ออีเลีย เรากำลังหาสาเหตุที่ monster ปรากฏตัวในเมืองคัมเต้ แต่ก็ไม่ใช่นักสืบหรอกนะ
เมืองคัมเต้ไม่ได้มี monster ตลอดอยู่แล้วเหรอ ครั้งนี้มันพิเศษยังไง
แม้เมื่อก่อนเมืองคัมเต้จะโดนคำสาปของฟาโรห์สิ่งมีชีวิตใต้ดินล้วนกลายพันธุ์ไปหมด แต่ก็ไม่เคยเจอเจ้าพวกที่มาย้อมสีท้องฟ้าจนกลายเป็นสีม่วงแบบนี้
นายแน่ใจเหรอว่าเมื่อก่อนเมืองคัมเต้ไม่เคยมี monster แบบนี้มาก่อน
ดูด้วยว่านายคุยกับใครอยู่ไม่มีใครหน้าไหนรู้จักเมืองคัมเต้ได้ดีไปกว่าฉันอีกแล้วล่ะจะบอกให้
หรือว่ามันออกมาจากประตูมิติจริงๆ ดูแล้วคงต้องรอข่าวจากไลลาเท่านั้น
Mission start!
บองชู เฮ้ย บองชู ต้องอดอาหารแล้ว
Thank you. Thank you.
พร้อมโจมตีแล้ว ลุย
Mission complete!
มาโคช้าจริงๆเลยอะทำไมคนนี้ตามมาด้วยล่ะ
คุกิไม่ต้องพาชาวบ้านไปศูนย์หลบภัยแล้วเหรอ
มีหุ่นนำทางไปก็พอแล้วเขารู้เส้นทางเมืองคัมเต้ดีกว่าฉันใช่ไหมล่ะพี่หมา
น้องหมาดูร่าเริงอะไรขนาดนี้เขากำลังพูดว่าอะไรอะ
มันอยากเข้าร่วมทีมนักสืบแมวด้วยเพื่อหาความจริงไปกับพวกนายน่ะ
คุกินี่ไม่ใช่เกมนักสืบนะสิ่งที่พวกเราจะทำมันอันตรายมาก
เดี๋ยวก่อนนะนายไม่ใช่ทหารรับจ้างที่ซิดจ้างมาเหรอ
ฉันเองอะและฉันก็รู้ว่าท่านซิดให้เวลาพวกนาย7 วันเขารอคอยผลการค้นหาอยู่
เขารอว่าจะไม่ได้ผลอะไรสินะ เฮ้อสรุปแล้ว นายช่วยพวกเราไม่ได้หรอกเกิดเขาเลิกจ้างขึ้นมาจะทำยังไงอะ
ไม่ต้องห่วง ฉันรับเงินมาเต็มจำนวนแล้ว
<laughs> น่าสนใจนี่ เธอก็รู้นี่อีเลีย ยิ่งไร้แรงสนับสนุนยิ่งต้องมีเพื่อนเพิ่ม
ก็ได้ ขอบอกไว้ก่อน ฉันไม่มีเงินให้นะ ถ้ายอมทำเปล่าๆ ฉันก็โอเค เมื่อกี้ฉันได้ยินว่าที่นั่นมีความผิดปกติ ไปดูกันเถอะ
Mission start!
แรงสังหารขั้นสุดยอด
ต้องอดอาหารแล้ว พร้อมโจมตีแล้ว ลุย
Mission complete!
พี่หมา ปูนั่นตัวโตกว่าแกอีกนะ
เจอ monster สีม่วงแล้ว ต้องตรวจสอบอย่างละเอียดเลยนะ
เจ้านี่เหมือนอสูรผลึกรอยแยกจริงๆด้วย รู้สึกแปลกๆฮะ
น่าเสียดายมือหนักไปหน่อยตอนนี้คงสอบสวนมันไม่ได้แล้ว
ต่อให้มันจะมีสติอยู่ก็ถามอะไรไม่ได้หรอก หรือว่านายเข้าใจภาษาปู
เข้าใจสิในหุบเขาของพวกเราการคุยกับสัตว์นี่เป็นเรื่องธรรมชาติเลย
โม้ปะเนี่ย เดี๋ยวไว้จะลองใช้ภาษาแมวคุยกับเขาดู
ถามไปก็คงไม่ได้อะไรสินะ อีเลีย ฉันจะกลับไปหาไลลาหน่อย
งั้นรีบไปเถอะ ที่นี่ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของพวกเราเอง
สถานการณ์ของเมืองคัมเต้ อีเลียเล่าให้ฟังทางโทรศัพท์แล้ว วางใจเถอะ นั่นไม่ใช่อสูรผลึกรอยแยกหรอก โครติดตั้งอุปกรณ์ทดสอบคลื่นพลังงานที่ประตูมิติ พลังงานห้วงของอสูรผลึกเข้มข้นสูง หากผ่านประตูมิติมา มันจะต้องแจ้งเตือนแล้ว
แต่ monster จะต้องมาจากที่ไหนสักแห่งแน่ ถ้าไม่ได้มาจากรอยแยก งั้นก็อาจจะเกินความรู้และการควบคุมของพวกเรา
ไม่หรอก ไม่ได้ซับซ้อนอย่างที่นายคิด ฉันได้ทำการทดลองบางอย่างเอาไว้ นายดูแล้วก็จะเข้าใจ
รายงานวิจัยหินผลึกขับเคลื่อนเหรอ เครื่องที่ใช้หินผลึกรอยแยกเป็นแกนขับเคลื่อน ภายนอกจะปรากฏความเป็นผลึกประมาณหนึ่ง ความไม่คงที่ของพลังงานห้วง คือเทคโนโลยีอสูรผลึกที่คนสร้างคลื่นพลังงานระเบิด สามารถพังเครื่องได้ในพริบตางั้นเหรอ
นายเข้าใจถูกแล้ว เครื่องส่วนมากไม่สามารถรับพลังงานห้วงไหว ยกเว้นก็แต่สิ่งมีชีวิตของเมืองคัมเต้ พวกมันเป็นสิ่งที่กลายพันธุ์มาจากพลังงานแกนดิน ที่เข้ากับพลังงานห้วงได้อย่าง perfect
สมมุติว่ามีคนใช้หินผลึกขับเคลื่อนสร้างอสูรผลึก สิ่งมีชีวิตที่อยู่ใต้ดินของเมืองคัมเต้คงเป็นตัวทดลองที่ดีที่สุด ไม่สิ มันอาจเป็นทางเลือกเดียวในตอนนี้
คนที่วางแผนนี้จะต้องมีความรู้ด้านเทคโนโลยีหินผลึกและรู้จักเมืองคัมเต้เป็นอย่างดี มีไม่กี่คนหรอกแน่นอนว่าต้องหาหลักฐานให้มากพอ เพื่อที่จะพิสูจน์ความจริงนี้
แกนหินผลึกขับเคลื่อนในตัวของตะขาบและปูเหรอ ค่อยเข้าท่าหน่อย ฉันจะส่งคนไปหาหลักฐานภายใน2 วันนี้ต้องได้ข้อสรุปแน่ ท่านครับผมต้องการทีมที่มีประสบการณ์ด้านการสำรวจภาคสนามและหาหลักฐานได้เพื่อไปค้นหาหลักฐานสำคัญที่เมืองคัมเต้อย่างเร่งด่วน
คุณจะหาแกนผลึกขับเคลื่อนใช่ไหม ทีมไวส์วอนออกเดินทางแล้วคิดว่าน่าจะถึงเมืองคัมเต้แล้วล่ะ
ช่างรอบคอบจริงๆสมกับเป็นท่านวิกเตอร์ที่น่านับถือตลอดกาล
เวลาแบบนี้ต้องเตรียมพร้อมเสมอ เรื่องความคืบหน้ารูบิจะช่วยตามให้ หากคุณมีเวลาไปคุยกับโครหน่อยสิ
อสูรผลึกที่คนสร้างแผนที่บ้าบิ่นและน่ากลัวแบบนี้ดูแล้วศัตรูของพวกนายอยากได้รับชัยชนะจริงๆเลยนะ
นายพูดแบบนี้เหมือนรู้ความจริงของเรื่องนี้เลยนะ
ความจริงเกิดขึ้นได้เพราะมันมีเหตุผลเพียงพอเหตุผลที่เพียงพอจะกลายเป็นความจริงที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เพียงแต่ต้องรอเวลาเท่านั้น ตั้งแต่ที่พวกนายตัดสินใจสำรวจรอยแยกขุดหินผลึกวิจัยเทคโนโลยีหินผลึกนายก็รู้ว่าจะต้องมีวันนี้เกิดขึ้นแน่นอน
ฉันชะล่าใจเกินไปพลังที่แข็งแกร่งเป็นเหมือนดาบสองคมน่าจะระวังให้มากกว่านี้
อะไรคือเร็วไปอะไรคือช้าไปในเมื่อทิศของดาบตัดสินโดยผู้ถือจะเป็นดาบสองคมหรือไม่มันเกี่ยวอะไรกันด้วยล่ะ
รูมิ ทีมไวส์วอนส่งข่าวอะไรมาไหม
ไลลาวิเคราะห์ได้อย่างถูกต้อง พวกเราพบหัวใจหินผลึกที่มนุษย์สร้างในอกของตะขาบและปู หินผลึกก้อนเล็กแค่นี้ สามารถเป็นแหล่งพลังงานไฟฟ้าให้มอเตอร์ CPU และ AI ได้ ไม่อยากเชื่อเลยว่าเป็นสิ่งประดิษฐ์ของยุคนี้ น่าเสียดายที่การสร้างไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ ยังเก็บพลังงานได้ไม่ดีพอ ตอนที่พวกเราได้มันมา พลังงานห้วงก็สลายหายไปแล้ว
พวกเราควรดีใจนะที่คนในยุคของเราไม่สามารถสร้างสิ่งประดิษฐ์แบบนี้ได้
สิ่งที่น่าดีใจ ไม่ใช่ว่ามีหลักฐานนี้แล้ว จะช่วยลุงอาเมียออกมาได้เหรอ
ถูกต้อง ฉันจะไปช่วยพี่อาเมียสิ่งที่ไขปริศนาอสูรผลึกที่คนสร้างจะต้องอยู่ในเมืองคัมเต้แน่